ครับตอนนี้เรามา ถึงวัด ภูมินทร์กันแล้วครับมาตอนค่ำพอดีเดี๋ยวพามาดูแสงสีเสียงของวัดกันหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พามาชม วัดตอนกลางวันนะครับ อันนี้เก็บภาพตอน บรรยากาศกลางคืนให้ดูก่อน ได้ความสวยงามคนละแบบนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาเข้าไปชม ความสวยงามของวัดภูมินทร์ตอนกลางวัน อันนี้ออกมาสำรวจสถานที่กันก่อนนะครับ ข้างในวัดภูมินทร์นี่มีอะไรมีพระพุทธรูป เดี๋ยวพรุ่งนี้พามาชมนะครับตอนกลางวันเดี๋ยวตอนนี้ก็เอาภาพ ความสวยงามทางด้านเขาเปิดไฟไว้พระอุโบสถ แบบสมัยโบราณ ศิลปะแบบล้านนาครับแบบทางภาคเหนือนะครับจังหวัดน่าน ใครมาก็จะมาเที่ยววัดภูมินทร์กันนะครับ ที่เดินผ่านมาเห็นวัดนี้สวยงามดีครับเป็น วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารนะ ก็เลยจะพาเดินเข้ามาดูเขาหน่อยบรรยากาศตอนกลางคืนครับสวยงามดี เปิดไฟมีพระอุโบสถ มีพระพุทธรูป
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยสาธุ
เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าพามาตอนกลางวันเราก็จะไม่เห็น บรรยากาศที่เป็น แสงสีเสียง นี่ เขามีสวดมนต์กันอยู่ เมื่อกี้ในอุโบสถมี ญาติโยมเขาสวดมนต์ทำวัดกันอยู่นะครับก็เลย พาเดินออกมาดูพระเจดีย์ เวลาค่ำคืนจะมี ความสวยงามที่ทางวัดเขาได้เปิดไฟครับองค์พระธาตุ พระธาตุช้างค้ำนะครับ สวยงามเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพามา ชม บรรยากาศตอนกลางวันด้วยนะครับ เมื่อกี้ผม ขับรถผ่านไปหรือว่ามองมาเห็นจากวัดภูมินทร์ก็เลยเห็น องค์พระธาตุเจดีย์แล้วก็โบสถ์อุโบสถสวยก็เลยเดินเข้าไปดูนะครับ มุมจากข้างนอกครับถ่ายได้ข้างกำแพงวัด วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารนะ เป็น พระพุทธรูป ทรง อันนี้เขาเรียกว่าปาง ปางสะดุ้งมาร เป็นพระเจ้าตนหลวงครับ น่าจะเป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุ หลายปีครับ ลักษณะการปั้นแล้วเป็น ลักษณะ สมัยโบราณน่าจะหลาย หลายร้อยหลายพันปียังไม่ทราบเดี๋ยวต้องหารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่า ที่มาที่ไปท่านเป็นยังไง ก็ได้มากราบนมัสการครับแล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระ ผมจะถามดูว่าท่านชื่อว่า หลวงพ่อพระเจ้าหลวง มีคำ คำ อธิษฐานเวลา มากราบนมัสการองค์ท่าน ลักษณะของโบสถ์ก็เป็น เป็นลักษณะรุ่นแบบโบราณนะครับแบบ เสาแบบโบราณ คือเสาขนาดใหญ่ ข้างในนี้มีเสาอยู่ ข้างละ หกต้นนะครับ หกต้น ลักษณะศิลปะแบบนี้ก็จะหาพบได้ยากนะครับเป็นการรักษา ศิลปวัฒนธรรมสมัยโบราณไว้ให้ลูกให้หลานได้ ได้ได้ดูนะครับ เป็นสถานที่ที่พระสงฆ์ใช้ แสดงอุโบสถลงพระอุโบสถแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมเข้ามากราบนมัสการองค์พระนะครับหลวงพ่อองค์ใหญ่มาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นะครับข้างบน ลักษณะของ งาน สถาปัตยกรรมในสมัยโบราณนะ เป็น ถ้าใครมาจังหวัดน่านก็เป็นวัดหนึ่งที่น่าจะมากราบสักการะนะครับหลวงพ่อตนหลวงพ่อหลวงครับหลวงพ่อหลวง ทางด้านหลังของอุโบสถมี พระธาตุ ช้างค้ำนะเดี๋ยวพาไปดูพระธาตุด้วย พระอุโบสถก็จะมี มีสิงห์นะครับสิงห์แบบ ปั้นแบบโบราณนะครับเฝ้าอยู่ทั้งสองด้าน ทั้งสองด้านนะมีสิงห์ สิงห์โบราณ เฝ้าอารักขา พระอุโบสถนะ นี่นี่เป็นอุโบสถเก่าครับแต่ว่าอันนี้ นี่ไงประวัติ <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอ่านทำ ประวัติของวัดพระธาตุช้างค้ำนะครับ เดี๋ยวถ่ายไว้อ่าน ว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยโอ้พศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าเอาคร่าวๆก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่าให้ฟังละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะ โอ้ โอ้หลายพันปีครับที่ผ่านมา แสดงว่าเป็น หลวงพ่อพุทธรูป ที่เราไปกราบนมัสการเมื่อกี้ก็อายุ เกือบพันปีเหมือนกันนะครับ นี่น่าจะเป็นพระอุโบสถหลังหลังใหม่นะที่สร้างขึ้นมาให้พระสงฆ์ประกอบ เอ่อพิธีทางสงฆ์ครับ เพราะว่า องค์เก่า ก็จะเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมเข้ามากราบนมัสการ นะครับ ทางด้านหลังพระอุโบสถนะครับองค์เดิมก็จะมี พระ ธาตุช้างค้ำ สวยงามมาก เดี๋ยวเดินเดินไปดูกันพระธาตุช้างค้ำ ปกติแล้วเวลาที่ผมเดินทางไปตามพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือพระ อรหันตธาตุเนี่ยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับผมจะทำประทักษิณคือเดินเวียนขวาสามรอบนะครับแล้วก็ บท บางครั้งก็ท่องพุทโธหรือว่าท่อง อิติปิโสอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เป็นการปฏิบัติบูชา เป็นการเดินจงกรมนะครับ สวยงามครับพระธาตุ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า ทางด้านหลังก็จะมีเจดีย์ สามองค์ครับที่เมื่อกี้ผมอ่านคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า เป็นเจดีย์ ของใครบ้าง ทางด้านหลังมีพระธาตุเจดีย์องค์เล็กน่าจะเป็น พระธาตุของ ครูบาอาจารย์หรือว่าพระอรหันต์ที่ท่านเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการสร้าง เจดีย์นะครับ มี วิหารพระเจ้า ทันใจ ทางเหนือนี่เขาจะมีความเชื่อว่าพระเจ้าทันใจนี่ถ้าเรามากราบนมัสการก็ จะได้ สมดังใจที่เราอธิษฐานกันนะครับ อันนี้พระธาตุเจดีย์ สามองค์ แล้วก็มี เจดีย์องค์เล็ก อยู่ทางด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปอ่านประวัติกันอีกครั้งหนึ่งว่าท่าน มีที่มายังไงเพราะวันนี้ก็เป็นการ มาเที่ยววัดของจังหวัดน่านครั้งแรกของผมเลยที่ได้มีโอกาสมาตามวัด บริเวณด้านหลังของ เจดีย์ครับเป็นเจดีย์สามองค์แล้วก็มีพระธาตุเล็ก แล้วก็วิหารพระพระเจ้าทันใจ แล้วก็เป็นพระธาตุ ช้างค้ำนะครับ แล้วก็พระอุโบสถที่เราเข้าไปกราบหลวงพ่อตนหลวงเมื่อสักครู่ครับทางด้านนี้จะเป็น อุโบสถ หลังใหม่ครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้พระสงฆ์ ประกอบพิธีทางศาสนาเช่นการลงอุโบสถแล้วก็การบวชอุปสมบท การสวดมนต์ไหว้พระทำวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ถือว่าเป็นองค์ใหญ่เหมือนกันนะ อ่ารอบๆก็จะมีช้างนะครับ ช้างหลายหลายตัวเลยครับ ช้างประมาณครึ่งตัว เหมือนอุ้มเจดีย์ไว้อยู่ปกป้องเจดีย์ไว้อยู่เดี๋ยวเราไปอ่านที่มาอีกครั้งนึงว่าความสำคัญท่านมีที่มาที่ไปเป็นยังไงตั้งแต่พศหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าๆเมื่อกี้ ก็เกือบ เกือบพันกว่าปีเนาะ ผมว่าแล้วต้องอายุเป็นพันๆปีครับ นี่คือ ที่ถ่ายจาก สี่แยกนะครับก็จะเห็น เป็นเจดีย์ทางด้านหลังแล้วก็มีพระ โบสถ์แล้วก็มีวิหารนะครับที่เราเข้าไปกราบเมื่อกี้นะครับ กลางคืนก็จะสวยงามคือมีแสงมีสีนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็นวัดภูมินทร์ครับ ก็ อยู่ห่างกันประมาณสัก ร้อยกว่าเมตร ร้อยเมตรได้ครับ ร้อยร้อยกว่าเมตรร้อยห้าสิบเมตร เป็นสี่แยก วัดพระธาตุ ช้างค้ำนะครับวรวิหาร ตอนนี้เวลาสองทุ่มกว่านะครับคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ช่วงนี้ครับนักท่องเที่ยวน้อย อากาศที่น่านไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับเมื่อคืนไปอยู่ที่ เขาค้อมาหนาวมาก อากาศที่น่านนะยี่สิบห้า ยี่สิบหกองศากำลังสบายๆครับ คือเมื่อกี้ผมเดินผ่านมาตรงสี่แยกครับ แล้ว ก็เลยเห็นมุมนี้ก็ เป็นวัดภูมินทร์ที่ดูสวยดีมุมนี้ ถ้าเรามาตอนกลางวันก็คงไม่ไม่เห็นแสงที่สวยงามแบบนี้เราจะเข้ามาถ่ายใกล้ๆให้ให้รับชมกันนะครับ เมื่อกี้นี้ มีคนบอกว่าที่จังหวัดน่านเนี่ยมีวัดเก่าแก่เป็นร้อยๆแห่งนะครับ ถ้าผมอยู่แถวนี้เนี่ยผมคงไปเที่ยวตามวัดต่างๆเนี่ยชมสถาปัตยกรรมแล้วก็ไปกราบนมัสการพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เจดีย์เนี่ยทุกวันคงไม่เบื่อครับ อันนี้คือผมมีโอกาสได้มาก็จะพยายามเก็บบรรยากาศมาให้ ชมมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเข้ามาตอนกลางวันนะครับวัดภูมินทร์ เป็นวัดที่ จำได้ว่าเป็นวัดหนึ่งที่เป็น รูปของวัดเนี่ยครับอยู่ในธนบัตร ใบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับจำไม่ได้เดี๋ยวไป ทบทวนอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราเดินชมวัดไปสองวัดนะครับวัดภูมินทร์กับวัด พระธาตุผมจะพามาเที่ยวที่ถนนคนเดินครับ ถนนคนเมืองไนท์บาซ่า จะมีประชาชนมา นั่งทานอาหาร แล้วก็มีดนตรีสดให้ฟังด้วย ที่ นี่เป็น ไนท์บาซ่าคนเมือง ไปดูอะไร ดู มีฝั่งนี้เป็นของข้าวของเครื่องใช้ แต่ว่าอาหารมีแค่นี้มั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็ไม่ค่อยเยอะมากครับ ก็เป็นพวก เสื้อผ้า เป็นงานฝีมือของชาวบ้านครับ แต่ว่าสวยงามครับ เนี่ยสวยเลยเลยครับ ที่จริงเวลาไปทำงานใส่ชุดอย่างนี้ไปก็ ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ เป็นการวัฒนธรรมของ ชาวบ้าน ทางนี้เป็นพวกเสื้อผ้าพวกผ้าแพรพวกอะไรเงี้ย ผ้าขาวม้าพวกกระเป๋าพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ เป็นพวกผ้าฝ้ายครับ เป็น ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วันนี้ก็ถือว่าคนไม่ค่อยเยอะครับ แล้วก็อากาศก็ไม่หนาวด้วย สบายๆ ใครที่มาเที่ยวเมืองน่านที่เป็นสายช้อปปิ้งพวก เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายพวกเครื่องใช้ก็ตลาดในบาซ่านี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นี่คือเรามา survey กันก่อนเฉยๆเพราะว่าที่จริงเราตั้งใจจะมาซื้อ อาหารให้ลักกี้ <laughs> ก็บังเอิญมาเจอ มีสุดอยู่แค่นี้ไม่เยอะ เป็นมีร้านที่ประจำอยู่แล้ว แล้วก็เป็นแผงโชว์อยู่ตรงกลางครับ ให้นักท่องเที่ยวได้มาช้อปปิ้งกัน ราคาก็ไม่แพง มีราคา ราคามิตรภาพครับราคา
เออได้เออได้ลูกเออได้
เออตอนรู้รู้ด้วย เป็น งานศิลปวัฒนธรรมของชาวจังหวัดน่าน แถวภาคเหนือเขาจะนิยมนุ่งผ้า ผ้าลายผ้าฝ้ายกันนะครับเป็น ในจังหวัดแพร่ก็มี ผ้ามะฮ่อมนะจังหวัดน่านก็มีผ้าฝ้าย จังหวัดน่านนี่ผ้าอะไรที่เขาใช้ ผ้าฝ้ายนะอันนี้ก็มีผ้าขาวม้าอะไรเงี้ย ผ้าขาวม้าหนึ่งร้อยบาทนี่ผ้าขาวม้าซอมือซื้อไปฝากพ่อ เอาไหม ซื้อไปฝากพ่อ พรุ่งนี้จะมาไหม ไม่มาเราซื้อเลยดีกว่าท่าน ผมก็ได้ผ้าขาวม้ามาสองผืนครับ ซื้อไปฝากพ่อผืนหนึ่งแล้วก็ของผมผืนหนึ่งครับ